ยืนข้างๆอะตอมดีๆลูก
ยิงข้างตอมลูกอ่ะ
อ่ะพี่อาร์ม
อาร์มด้วยพี่อาร์มด้วยลูก
พี่อาร์มมัวจะกินหมูกระทะหรือว่าหรอ
อ่ะ
เอามาร้องเพลงใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม
Happy birthday
คิวพี่ร้องดิลูก พี่อาร์มด้วย
ลงมือทำไมล่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
นี่ตอบใช่ไหมเนี่ย
Happy birthday to you
อ่า
เอ๊
เอ๊ะตาเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
แม่ตู่ต้องเอาเผื่อไว้ปีนึงค่ะ
ไม่เป็นไร
อาจารย์ขอกินไอ
โอ้ยหมูไหม้แล้ว
อาจารย์กินไอได้ไหมอาจารย์กิน
โอ้ไม่แล้ว
อุ้ยอันนี้คืออะตอมนี่คืออีคิว
จังหวะนี้แหละจังหวะดีในการที่หมูจะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเอาอีคิวมาอีคิวมาเอามองกล้องมองกล้อง